นี้ ประเทศเรากำลังมีภัย เศรษฐกิจก็แย่ คนแทนที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็อย่าเสือกไม่แก้อีก กระบวนการที่เอาโทนี่กลับมาคุณก็ดูครับว่ามันชวนให้สงสัย ว่าไม่ใช่เรื่องปกติ มันผิดปกติตั้งแต่ การเลือกตั้งการตั้งรัฐบาล และการดันคนเลือกคนมาเป็นนายก พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะ ส่วนใหญ่นะคนที่ถูกสนับสนุนให้มาเป็นนายก ล้วนแต่มีความเกี่ยวข้อง กับตระกูลนี้แทบทั้งสิ้นมีคนเดียวที่ไม่เกี่ยวข้องก็คือคุณสมัคร นะใช่ไหม ดังนั้นการที่เอาคนในตระกูลขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศได้เนี่ย มันไม่ใช่วิธีปกติหรอกครับ มันต้องเป็นเรื่องของระบบเส้นสายและการอุปถัมภ์ ทักษิณเข้ามานะ ได้รับการขอพระราชทานอภัยโทษ แล้วก็ได้รับการอภัยโทษลงมาจาก8เหลือ1เป็นกระบวนการที่รวบรัดตัดตอนและเร็วมาก แล้วก็พอถึงเวลา นะครับจะด้วยความผิดพลาดหรือไม่ผิดพลาดผมไม่ทราบได้ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่ารู้ว่ากลับมาจะต้องติดคุก1 ปีคงไม่กลับ แต่อาจจะมั่นใจว่ากลับมาอาจจะไม่ต้องติดคุกเลย ก็เลยกลับตัดสินใจนั่งเครื่องบินราคา 2,000 กว่าล้านกลับมาประเทศไทย ใช่ไหมครับแล้วพอถึงปุ๊บ ด้วยความชะล่าใจปรากฏว่าการพระราชทานอภัยโทษออกมานั้น จาก8 ปีเหลือ1 ปีนั่นแสดงว่า1 ปีนี้ต้องไปติดคุก ยังมีกระบวนการ หลายๆอย่างที่ ไม่ต้องติดคุกย้ายไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็มีการ อะไรก็เรียกพักโทษอีก กลับไปอยู่ที่บ้าน นะ ทุกอย่างมันเหมือนกับมีการเซตไว้ทั้งหมด จริงเท็จผมเชื่อว่าประชาชนคิดเองได้ ใช่ไหมครับ ดังนั้นพอหลังจากที่ ออกจากโรงพยาบาลกลับมาอยู่บ้าน ก็มี ผู้มีบารมีจากประเทศเพื่อนบ้านเดินทางมาพบ เป็นแขกรายแรกที่เขาเยี่ยม และหลังจากนั้น ก็มีการไปแสดงวิสัยทัศน์ ก็ไปพูดถึงเรื่อง การแก้ปัญหาเศรษฐกิจ หลังจากที่กลับมาแล้วไปนอนโรงพยาบาลแล้ว ออกจากโรงพยาบาลก็มีแขกมาเยี่ยม หลังจากแขกกลับไป ก็มีการไปแสดงวิสัยทัศน์ด้วยความมั่นอกมั่นใจถึงการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็พูดถึงเรื่อง การเอาผลประโยชน์ทรัพยากรในอ่าวไทยมาใช้ประโยชน์ แล้วก็พูดถึงพื้นที่ทับซ้อน ที่ต้องแบ่งกัน 50-50 กับประเทศเพื่อนบ้าน ใช่ไหมครับ แล้วพอวันนี้เหตุการณ์หลายๆอย่างมันก็ทำให้ชวนคิดไม่ได้ว่า อยู่ดีๆทำไม เขมรถึงจะมาเรียกร้องดินแดน อยู่ดีๆทำไมเขมรถึงจะมาเอาปราสาท นะครับซึ่งอยู่ในดินแดนของประเทศไทย นะครับ สมัยก่อนนี่เขาก็แค่ลุกล้ำนิดๆหน่อยๆแต่ว่าดินแดนตรงนั้นก็คือดินแดนนั่นแหละครับลุกกันไปลุกกันมา มันไม่มีหลักเขต ก็จะอาศัย สันปันน้ำ ซึ่งเป็น เขตแดนตามธรรมชาติ ใช่ไหมครับ แต่นี้วันนี้ที่เขามาต้องการเอาปราสาท สี่ปราสาทเนี่ยอยู่ในดินแดนไทยเนี่ย ถ้าเกิดเขาได้ปราสาทไป เขาก็จะได้ดินแดนโดยอัตโนมัติ เหมือนที่เขาทำกับอะไรครับปราสาทเขาพระวิหารไงครับ เห็นไหมเขาได้ปราสาทเขาวิหารไปเขาก็ได้ดินแดน รอบๆปราสาทไปเป็นของเขาด้วย ทั้งนี้มันอยู่ในเขตแดนของประเทศเราชัดเจน อยู่บนหน้าผาสูง แต่ศาลโลกส้นตีนมันก็ตัดสินไปได้ นะ นี่ไงผมอยากให้พวกเราคิดฟังแล้วคิดตามนะครับ วันนี้ที่เขาต้องการปราสาท เพราะถ้าได้ปราสาทก็ได้ดินแดน แต่ถ้าลุกล้ำดินแดนนิดๆหน่อยพื้นที่ทับซ้อน ก็เหมือนเดิม แล้วก็อ้างกันไปก็อ้างกันมาไม่จบ วันนี้เขาจึงจะไม่จะต้องเอาปราสาทให้ได้ ไม่ยอมล้มเลิกความคิดเพราะถ้าเกิดได้ปราสาทก็คือชัดเจนถ้าปราสาทเป็นของเขา ปราสาทตั้งอยู่ตรงไหนดินแดนก็ตรงนั้นก็เป็นของเขาไปโดยอัตโนมัติ มันก็จะวิ่งยาวไปถึงนะครับเขาต้องการจะเอาเกาะกูด เพราะวันนี้มันชัดเจนแล้วว่าใต้เกาะกูด มีทรัพยากรมหาศาล ทั้งก๊าซธรรมชาติและน้ำมันซึ่งเป็นที่ต้องการมากในเวลานี้ แล้วเขมรเองเนี่ย ก็ไม่มีบ่อน้ำมันเป็นของตัวเอง วันนี้ยังต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันจากประเทศไทย ถ้าอยู่ดีๆนะครับเราต้องมาแบ่งปันทรัพยากรในอ่าวไทยกับเขมรมันใช่เรื่องที่ไหน ผมจึงสงสัยว่า นี่คือกระบวนการสมคบคิดหรือเปล่า เพราะหลายอย่างมัน ไป เจาะเคาะเหมาะเจาะอะไรกันแบบนี้ ใช่ไหมหลายเรื่องเฮ้ยมัน ทำไมมัน เหมาะเจาะอะไรกันแบบนี้วะ วันนี้ดูนักการเมืองเราเนี่ยไม่มีความเต็มใจเลยที่จะปกป้องสิทธิ์ของประเทศตัวเอง คำก็เจรจาสองคำก็เจรจาสามคำก็สันติภาพ สันติภาพส้นตีนอะไรเหี้ยเขากำลังลุกดินแดนมึงอยู่ ใช่ไหม วันนี้ดูนักการเมืองคนไหนบ้างครับที่เดือดร้อน เรากำลังจะเสียดินแดน ขนาดเราจะปิดชายแดนมันยังไม่ยอมให้ปิด มันอ้างเศรษฐกิจ เศรษฐกิจมันก็จำเป็นครับ แต่เราแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ แต่ถ้าเกิดเสียดินแดนไปแล้วเนี่ยมึงจะเอาคืนยังไงล่ะครับ วันนี้คุณเห็นไหมว่าปฏิกิริยาทางการเมืองไม่มีใครสนใจในเรื่องของการเสียดินแดน มึงสนใจอย่างเดียวคือจะคลานไปกราบตีนเขา นะครับ คนบางคนมันไม่สนใจหรอกครับว่าประเทศชาติจะเสียหายยังไง มันถึงกล้าที่จะลุกป่าลุกภูเขาไงถึงกล้าขุดดินไงประเทศชาติชิบหายไม่สนใจมันสนใจแต่ว่าเงินในกระเป๋าของมันครับ แต่อย่าลืมว่าแผ่นดินไทยนี่นะครับ บรรพบุรุษของเราเนี่ยเอาเลือดเนื้อชีวิตแลกมานะครับ ทำไมเขาไม่มีทีท่าที่จะลดลาวาศอกแต่ทำไมเรารู้สึกสุภาพเรียบร้อย ผิดปกติหรือเปล่าครับพี่น้อง ดังนั้นการทำหน้าที่ลุกขึ้นมานะปกป้องแผ่นดินเกิดเนี่ย พวกเราทำได้อย่างสบายใจได้เลยนะครับ วันนี้ มันอาจจะเป็นขบวนการสมคบคิดในการปล้นชาติตัวเอง โดยยืมมือเพื่อนบ้าน นะครับประเทศเพื่อนบ้านก็ได้นก2ตัวเลยครับ ยิงปืนนัดเดียว อาจจะได้ทั้งทรัพยากรของประเทศไทย และยังได้คะแนนนิยม นะครับคุณจะไปมองตื้นขนาดนั้นครับ นะอย่าไปมองตื้นๆวันนี้นะมันเล่นใหญ่ มันเล่นถึงขนาดจะปล้นดินแดนเราอย่างนี้นะแต่นักการเมืองไทย ยังทำตัวเหมือนทองไม่รู้ร้อน เป้าหมายจริงๆผมเดิมพันได้เลยครับมันไม่ได้ต้องการอะไรปราสาทร้างนั่นน่ะ เพราะมันได้เขาพระวิหารไปมันยังไม่เขาพระวิหารเลย ปล่อยชำรุดทรุดโทรม เห็นยังไอ้สาโลกหัวควย ตอนอยู่กับประเทศไทยเราดูแลอย่างดีรักษาอย่างดี แต่วันนี้ไปอยู่ในมือเขมรไหมครับ ชำรุดทรุดโทรม หญ้ารกรุงรัง จากเคยที่ใช้ประโยชน์ร่วมกัน นะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกลายเป็นแหล่งที่เกิดเศรษฐกิจ วันนี้ถูกปล่อยรกร้างว่างเปล่า แล้วมึงจะเอาไปทำอะไร ขนาดมึงได้เขาพระวิหารนึงใหญ่โตโอฬารกว่าต้องเยอะ มึงยังไม่สนใจแล้วมึงจะมาปราสาทตาควยอะไรนี่ล่ะ ใช่ไหมครับ วันนี้มันไม่ได้นะมันไม่ได้ต้องการให้เส้นแดนมันเปลี่ยนเท่านั้นเอง มันต้องการให้เรายอมรับแผนที่1:200,000ซึ่งเป็นแผนที่ที่ไม่มีความละเอียดเลยมีความหยาบมาก ถ้าเกิดเรายอมรับแผนที่ตัวนี้ก็เสร็จมันนี่ครับ1:200,000นะไม่ใช่1:50,000ถ้าเกิดตรงนั้นยอมรับ มาตราส่วนแผนที่1:200,000ในทะเลก็ต้อง1:200,000เหมือนกันมึงเสียแน่นอนก่อกูด1 เซน ต่อ 200,000 กิโล คุณลองคิดดูดิว่า200,000 กิโลย่อยเหลือ1 เซนน่ะ กับ 50,000 กิโลย่อยเหลือ1 เซนเนี่ย ความละเอียดมันผิดกันเยอะ วันนี้เกมการเมืองระหว่างประเทศนี่ฮุนเซนมันเหนือกว่าเราเยอะ เขาควบคุมประเทศเขาอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่นักการเมืองบ้านเรามันคุมประเทศไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันเลยจะไม่ต้องยืมมือเพื่อนบ้าน นะ ใช่ไหมวันนี้เป้าหมายคืออะไรครับ ก็คือทรัพยากรที่มีอยู่มหาศาล อันนี้นักการเมืองเนี่ยอำนาจทางการเมืองมันอยู่ไม่นานครับ ดังนั้นเมื่อมันมีอำนาจทางการเมืองอยู่ในมือมันก็กอบโกยเท่าที่มันจะกอบโกยได้ไง ไอ้คนคนนี้ก็รู้อยู่แล้วไง ว่ามันทำทุกอย่างเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยของตระกูลมัน ที่มันโดนขับไล่ออกไปรอบที่แล้วก็เพราะนี่แหละครับผลประโยชน์ทับซ้อนทั้งนั้น นะ ดังนั้นฟังแล้วคิดตามไป